ชานม just drink เข้าไทยแล้วอยู่ที่เซเว่นเอ้ย
คุณกินอย่างเดียวกินนอนกินนอนอ้วนแน่นอน
ใครกินใครนอนไอ้บ้า สวัสดีค่ะ พบกับ panita อยู่เล่นเฟซเห็น ชานม just drink เข้าไทยแล้วอยู่ที่เซเว่นเอ้ย นี่มันเหมือนที่เราเคยกินที่ฮ่องกงนี่หว่า คือมันเป็นของไต้หวันแต่มันไปขายอยู่ที่แบบหลายประเทศไง แต่มันยังไม่มีในไทยเว้ย แล้วตอนนั้นคือลองชิมครั้งแรก มันเข้มข้นติดใจแล้วมันมีหลายรสมาก แต่ชอบรส original มากที่สุด แล้วตอนนี้มันมาอยู่ที่นี่แล้วเว้ย เราไม่ต้องรอแบบว่าหมดโควิดแล้วบินไปซื้อ หรือว่าซื้อแพงๆ เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยเลยไง ต้อง pre-order อย่างเงี้ย แล้วตอนนี้มัน เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเฮ้ย มันอยู่แค่เซเว่นนี้เอง พี่ panita ต้องได้กิน เราจะแย่งชิงมาได้ไหม เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามันหมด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 เพราะทุกคนอยากจะกินอยากจะเอาอยากจะแย่งแบบ อยากจะต้องลองอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีในไทยมาก่อน ไปกันเลยค่ะ อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวอันนี้เอาไปทำอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ เย้ ได้มาแล้วในที่สุด ในที่สุดก็ได้มา เย้ หายากมาก ชานมไต้หวัน just drink ในที่สุดเราก็ตามหากันจนเจอ หลังจากที่ไปตามที่เซเว่นสี่วัน พนักงานก็บอกว่าหมด หมด หมด หมดทุกวันเลยโอ้ยในที่สุดวันนี้ก็ได้มาแบบ ยากเย็นมากเลยกว่าจะได้มันมาเนี่ย เราจะมาชิมกันดีกว่าว่า เป็นยังไง เหมือนที่เคยกินหรือเปล่า ไหนดูซิ อึช เปิดก่อน อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ฝาเปิดแล้วก็ออกมาเจอเลย เดี๋ยวจะเทให้ดูนะว่า สีมันเป็นยังไงบ้าง นี่ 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 เห็นไหมอ่ะ สีก็เข้มๆ เป็นแบบเหมือนชานมอ่ะ ชานมไต้หวัน ประมาณนี้ เอ้า พี่ ชิมไหม มากินมาจิบชายามเช้ากันเร็ว เดี๋ยวชิมก่อน อืมเข้มข้นมากเลย แต่เหมือนรสชาติมันจะหวานกว่าที่ไต้หวันนิดนึงนะ
นี่เช้าแล้วเนี่ยจะจะเที่ยงอยู่แล้ว
โอ๊ย มันเล่นพี่ซะละ เนียนเป็นเช้านิดนึง จิบชายามเช้า แดดแรงเช้าแดดแรงขนาดนี้เลย กินเลยพี่เนี่ย ลองชิมดูซิเป็นไง อืม หวานมัน คือเราไม่ชอบกินหวานเราว่าหวานไปนิดนึง หวานกว่าที่ไต้หวันไปนิดนึง แต่ว่า กลิ่นหอมนะ หอมชาแล้วก็เข้มข้น เป็นไงมั่งพี่ เป็นไงมั่งพี่ น้องมันได้ยินหรือเปล่าวะ เลยลองถามอีกที เป็นไง อ้าวมันกินจนหมดแล้ว มันสนใจแต่ชา มันไม่สนใจพี่เลย โดนน้องเมิน เป็นไงบ้าง
อืมถ้าเอาส่วนตัวก็ไม่ได้หวาน มากถือว่าพอดี อร่อย
เป็นเด็กเป็นเล็กกินชาได้ยังไงเนี่ย
อืมทุกคนก็กินทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ
นี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะเนี่ย เหมือนโดนเด็กย้อนไงไม่รู้ โอ้ย สดชื่นนะ ขอให้ทุกคนโชคดีและหามันมาได้ <laughs> นี่ได้มาแล้วไง เลยเยาะเย้ยได้ คือ มันยากเย็นจริง ไปตามหาเซเว่นหลายที่ ไม่มีหมด ของไม่เข้า แล้วก็ จนสุดท้ายนี่เกือบจะแบบว่าแบบให้มันซาซาให้มัน เลิกเห่อช่วงแรกกันไปก่อน สุดท้ายก็ได้มานี่ดีใจมาก ในที่สุดก็ได้มันมา
งั้นผมไปแล้วนะ ผมเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้ว คุณกินอย่างเดียวกินนอนกินนอนอ้วนแน่นอน
ใครกินใครนอน ไอ้บ้า
ไปแล้ว
เดินผ่านกล้องอีกต่างหากเด็กนี่นี่นี่ หลังจากที่เรากินชาไปแล้ว ก็ไม่ยี่ละที่จะกินไอติมต่อ นี่เพราะว่าวันแรกอะไปซื้อชาแล้ว มันไม่มีเราก็เจ็บใจ ไหนๆก็ไหนๆละ ซื้อไอติมแม่งเลย อืม ซื้อไอติมเลยแบบ อืม เห็นคิทแคทมันกำลังฮิตไง ก็เลยแบบยังไม่ได้ลองเลยอะ ชาไม่มีไอติมไปก่อนนะ ก็เลยซื้อมา พอ กินชาเสร็จก็กินไอติมต่อ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ อืม นี่ อันนี้อาจจะหาไม่ยากเท่าชา ชามันราคา สามสิบห้า บาท อันนี้คิทแคท สามสิบ บาท หาได้ที่เซเว่นเลย แต่ชาไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะ แต่เราหามาได้แล้ว เย้ เธอจะหาได้ไหม ไม่รู้ ตามเอานะ ถ้าข้างใน ถ้าข้างในไส้มันเป็นช็อกโกแลตจะดีมากเลยอ่ะ นี่กินเปล่า อ้าม อ่ะ แต่ข้างในมันเป็นวานิลาแล้ว ข้างนอกเป็น เหมือนคิทแคทอะ แล้วมันจะมีกรุบๆตรงเปลือกมันนิดหน่อย มันก็ หวานอยู่ เหมือนเอาคิทแคทไปแช่เย็น ถ้าข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตจะฟินมากเลยอะ คือเราเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตไง กินขนมกินชานมเสร็จ เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ ไม่อ้วนให้มันรู้ไป ขอให้ทุกคนหาชาจนเจอนะ ไปแล้วนะ อย่าลืม ติดตามช่องpanitaกด subscribe และสั่นกระดิ่งด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ได้กินแล้ว มีความสุข <laughs> ไปละ